ใครสร้างนี่ JANNISA เนี่ยที่ดูอยู่เนี่ย KFC JANNISA เนี่ยไผ ไผสร้าง เนี่ยก็ดูสิคนที่ตามเนี่ย แอด แอดเหรอ เนี่ย สวัสดีค่ะ เห็นยัง สวัสดีค่ะคุณรี คุณลีแหนมเนืองล้ำขนาด เออไผ่ล่ะไผ่สร้างล่ะ อีตุ๊กนะก้าว่ามีไผ่อะ มีพี่ตุ๊กคนเดียวล่ะ ไม่งั้นเข้ามาในนี้ละ โอ๊ยโอ๊ย บอกฮู้ แล้วพี่ตุ๊กไปไหนล่ะ ไปเรียกมาแหละ สวัสดีครับ นะเขาสวัสดีแล้วนะ ใครสร้างนี่
น้องอ้อมจะลินปิงไปได้ห้อง
พี่ตุ๊กบ่ติดธุระบ่อย่างสักอย่างนะพี่ตุ๊กชัวร์คนเนี้ย ที่สร้างเนี่ย โอ๊ะ
ไอ้หยังนะ
มา
เอ๊ะอะเอ๊ะอะ
มาแหละ พี่ตุ๊กบ่ติดธุระบ่อย่างสักอย่างอะ และไผ่ล่ะ อืม ไผสร้าง งั้น เอาตำรวจจับ ไผมาขอเข้ากล้องนี่ ปิดคำคำซื้อ ไผล่ะ ไผล่ะ ไปสืบมา ไผว่า ถามแหละ โอ้เจ็บเล็บ ไปสืบมาแหละ ไผอะ เธอเป็นใครเหรอ <laughs> เออ ไผล่ะ ไผสร้างตัวมาเข้ามาเลย เดี๋ยวเขา
แล้ว
นี่ตัวสงามว่ะ อันนี้ไปไป ถ่ายรูป
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ เมาครับ เออบ่เรียกกิน สำลักน้ำเด้อ เดี๋ยวบอก ที่นครพนม เอ้า
เออ
บ่ฮู้ไผก็บ่ฮู้
เม่นไปแล้ว
เหรอ
ตอบมา ไปเนี่ยหมูหมู
สวัสดีครับ
หมูหมูเป็นไผ
ไหนล่ะ ไหนล่ะ
อันนี้ส่งสลีบเหรอ ใส่รีบนี่ใช่ไหม
บ่ฮื้อ
เร็ว
บ่ฮื้อ <laughs> เอา คิดถึงมากๆ ไปไหนมาคุณลีอะ บ่ค่อยมาเลย สรุปเป็นไผ ไปซื้อมาแหละ ต้องเป็นคนอยู่ในกลุ่มแหละ เพราะว่าเอาวิดีโอของเราที่เราส่งในกลุ่มไป ลงด้วย ต้องเป็นคนใดคนหนึ่งที่อยู่ในกลุ่มนี้แหละ เพราะว่ามีวิดีโออะ อุ๊ย สวยอะ
บ่แม่นคนในกลุ่ม
จะเปิดใจคนในกลุ่มยังเด้ เขาเอาวิดีโอที่ส่งกันในกลุ่มอะมาโพสต์ ใน ติ๊กต็อก
วันนี้ทำไมคนดูเยอะจัง
เราเป็นงามเนาะ ตัวเพิ่นจะตัดผมงี้ดีกว่า
สิบรอบละอูฮะ
จะตัดผมงี้ดีกว่า ทุกคน
อูก็ไปตัดละ
ทุกคนเราจะไปตัดผมอีได้ก่อ เอฟ ซี คนอื่นหรือจะ เอฟ ซี คนอื่นได้ได
เอาวิดีโอขึ้นมาละ
เอาวิดีโอในกลุ่มอ่ะ
ก็เอาขึ้นพอเลย
งั้นก็ต้องเป็นคนที่อยู่ในกลุ่มเนี่ยแหละ พี่ตุ๊กจัวหายไปขนาดเนี้ย
ไป มามากัน
บอให้ตัด บอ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 แมน บอบอบอ ทำไม ทำไม
ไปบังตัด
เขาบอกให้ตัดตัว
เนี่ยเอาคลิปเนี่ยลงน่ะ
เอา ก็อยากฮู้เนาะ ธุระอย่างพี่ตุ๊กบ่ใจคนอัน รอเบิด ถามกวน ไล่บ่ ไล่บ่ ไล่บ่
ซึ่งแบบ
อ่ะ แล้วสรุปไผล่ะ
นี่เอาคลิปนี้ลง
เนี่ย เอาคลิปเนี่ยลงเนี่ย แล้วมันอยู่ แล้วอยู่ในทะเลเนี่ย แล้วส่งเฉพาะในกลุ่ม แล้วจะเป็นไผ
น้องอ้อมหรือเปล่า น้องอ้อมบัดหน้าฮักหรือเปล่า
ไผแสดงตัวมา ไม่งั้นจะโดนตำรวจจับ ปิดเสียงยังไงปวดโต๊ะอะ
ตดไปเลยตัวเขาจะได้ยิน
ไม่ได้ลงจ้ะ ลงสตอรี่ด้วยเหรอ ดูก่อนจำไปได้ หมดได้ลง โป๊ะแล้ว
ใคร
น้องออมโป๊ะแล้วโป๊ะแล้ว
เนี่ย
น้องออมโป๊ะแตกแล้วหนึ่ง
แสดงว่าน้องอ้อมเนี่ย แสดงว่าน้องอ้อม
เนี่ยมาได้ลงเลย น้องออมโป๊ะแตกแล้ว
ทำไมขนลุก
หนาวไง
น่าเห็นบอกเปิดเอง
ปิดแหละ หนาวแล้ว
รอสัญญากันไปปิด
วันนี้เอฟเสื้อผ้าไม่ทันเลยเซ็ง
ไอ้ขนาดเธอสตางค์ไปสี่สิบนะ เอ๊ะเสื้อผ้ายัง
คอยไปจมหลังไม้จมหันไทยอย่างนี้
มันดีจม
อายหมู
ไอ้ขนาดเพิ่นตังน้อยนะ
จม
จะซื้ออย่างล่ำเรือ
ตัว ปิดไล่ก่อน
เราปิดบ่เปิดอย่างเนี้ย
ค่อยอู้
เนี่ยฮะเนาะ ซื้อตังเดี๋ยวจะวันหลังจะมาให้สักบาทเนี่ย เออเราไปเอฟเสื้อผ้าเนี่ยนะ เอฟไปกี่ตัวล่ะ
บ่ได้เอฟ
ไม่เอฟหัดไอไม้ยัง ห่างว่าว มันต้องมาปิดเลย
หยัง
เอ๊ะ
อิหยัง
เอ๊ะหน้าตายอย่างนะ
บ่ได้เอฟตั๋ว ดูบ่ได้
ส่งมากูวันกูวันกูวันเนี่ย
ของพี่บ่ได้ของเปิ้ล
วันนี้สายที่ของแพ้
พี่เอาเสื้อเอาชื่อเปิ้ล เปิ้ลก็เอฟคือตั๋วใส่ไง เปิ้ลก็อยากให้ตั๋วงามเนาะ
โปะโปะโปะ โปะแล้ว
เปิ้ลก็อยากให้ตั๋วงามเนาะ
บอกงั้นบอกเงินก็คือยังไง ปอจะลด รายวัน
มันเหมือนได้เรื่อง
แล้วมันเรื่องคืออย่าง
เรื่องอย่างแล้ว ตั๋วเปิ้นเอฟคือตั๋วนะ
เอ้ยเพื่อเปิ้ล
แม่น
หมากวนกวนเนี่ยนะ
ก็เปิ้นอยากให้ตั๋วใส่ดีๆ มองอีหยัง
มันจะลดกากขนมมันก็
บ่
เหลือวันละสามสิบ
บ่
มันบอกมาเบอร์นี้
มันต้องคืนแล้วตั๋วค่าครองชีพมันแพง
เอาไปเอฟเสื้อผ้า
<laughs>
ฮื้อกินมันจะเฮือไปเอฟ
ตั๋วสี่สิบบาทแล้วตั๋วคิดดูว่าเปิ้นเก็บสตางค์กว่าจะได้อะ กว่าจะได้เอฟแต่ละทีอะ เปิ้นก็เอฟมาให้ตั๋วใส่น่ะ
มันต้องในวันหลังซื้อ ซื้อหินหินนี่
เออเปิ้นจะขอตังค์ตั๋วซื้อ โอเคก่อ
อืมอันไหนงามก็จะอนุมัติอยู่
บ่งามสักตัวตั๋วบอกให้เปิ้นซื้อ ไผเริ่ม
ใครเริ่ม ตัวเริ่ม พอนะ
เอ้า พ่อกลับไปได้ บ่พ่อก็ได้ แล้วจะมองอย่างล่ะ
พอหน้าคน
คนหยัง
เอฟเสื้อมันเนี่ย
เปิ้นเอฟคือตัวแหละ
โปะ โปะ โปะแตกหำแล้วไปอยู่กับพี่ตุ๊กไป
พี่ตุ๊ก บ่ต้องมาบอกว่าเป็นไผพี่ตุ๊ก จบ
พี่ตุ๊กเข้ามาแล้ว
บอกเข้ามากับพี่